ติด คอยคอย คอย ติดเออเอามือ เอามือ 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 เอามือ
เพจกับเพจ
คอยคอย คอย บ่ได้หมอ คอยบ่คอย
<laughs>
สุดนวด
เจ้าทายเลยบ่
ไป
ทายมันต่อ น้องมะลิน้อยน้อยของ
ติด คอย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  คอย คอยน่าจะคอยไหม
อย่าเพิ่ง
คอย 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 ทำไรเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
คอยนะ
ไปส่งอีพ่อ
คอย
เปื่อนแล้วใส่ผ้า
คอย ไป
ไปส่งพ่อบ่
คอย คอย คอย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อย่า อย่า บอกมันค่อยมาค่อยเด้ บุรุษ
มันบ่ค่อย <laughs> มันหิวข้าวยามมื้อเช้าก็บ่ได้กินข้าวเด้อนี่
ไม่อยากจะบริกิน อืมเสียแล้วบอก